ช่วงนี้ไปดูบรรยากาศที่ด่านชายแดนไทยกัมพูชาที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะวันนี้ก็เปิดศูนย์ประสานรับแรงงานกัมพูชากลับเข้ามาทำงานวันแรกบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักทีเดียวค่ะโดยชาวกัมพูชาเห็นด้วยในการจัดระเบียบแรงงานให้ถูกกฎหมายติดตามกับคุณเสกสมแจ้งจิตรายงานสดผ่านระบบ สามจี จากด่านชายแดนไทยกัมพูชาที่จังหวัดสระแก้วค่ะเชิญค่ะคุณเสกสมคะ
คุณกรองแก้วคุณสุชาทิพย์ครับกลับมาติดตามวันแรกนะครับที่ไทยนั้นเปิดรับให้แรงงานต่างชาติชาวกัมพูชาเข้ามาทำงานนะครับวันนี้พบว่าตั้งแต่ช่วงเช้ามาจนถึงขณะนี้มากกว่า หนึ่งพัน คนแล้วนะครับสำหรับแรงงานกัมพูชาที่ต้องการเดินทางกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งครับ วันแรกที่ทางคณะรักษาความสงบแห่งชาติเปิดศูนย์ประสานรับแรงงานกัมพูชากลับเข้าทำงานวันแรกนะครับจุดที่เรายืนรายงานอยู่ขณะนี้ก็คือที่ด่านชายแดนไทยกัมพูชาอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับช่วงเช้าที่ผ่านมาพลเอกสุริชัยดิษฐกุลเสนาธิการทหารประธานอนุกรรมการประสานงานการจัดการปัญหาแรงงานต่างด้าวหรือว่าอกนรพร้อมกับเอกอัครราชทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยก็คือนางยูออยนะครับเดินทางมาที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วเพื่อดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ของศูนย์ประสานรับแรงงานกัมพูชากลับเข้าทำงานโดยทันทีที่ด่านเปิดตั้งแต่เวลา หกนาฬิกานะครับมีแรงงานกัมพูชาที่ทยอยออกไปก่อนหน้านี้มากกว่า หนึ่งพัน คนกลับเข้ามาเพื่อที่จะเข้าคิวในการที่จะทำบัตรผ่านแดนหรือว่า Border Pass เพื่อจะกลับเข้าไปพบนายจ้างที่ศูนย์บริการ One Stop Service ภายในตลาดโรงเกลือนะครับซึ่งจุดนั้นเองเป็นจุดที่ทาง จังหวัดสระแก้วและก็ทางภาครัฐนะครับกำหนดให้เป็นจุดที่นายจ้างกับลูกจ้างนั้นพบกันเพื่อจะได้นำพาแรงงานต่างชาติกับกัมพูชานะครับกลับไปทำงานโดยที่ไม่ต้องผ่านนายหน้าคนกลางนะครับโดยพลเอกสุริชัยดิษฐกุลเสนาธิการทหารประธานอกนรก็ระบุนะครับว่าวันนี้นั้นเป็นวันแรกพบว่าการทำงานถึงแม้ว่าจะขลุกขลักไปบ้างแต่ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จและก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการที่จะเริ่มจัดระเบียบแรงงานต่างด้าวในประเทศไทยให้ถูกกฎหมายเพราะที่ผ่านมานะครับแรงงานต่างชาติไม่ว่าจะเป็น เวียดนามกัมพูชารวมถึงพม่านะครับการเข้ามาทำงานในประเทศไทยนั้นจะมีกลุ่มคนกลางซึ่งเรียกรับผลประโยชน์ทำให้การเข้ามาทำงานแต่ละครั้งต้องเสียเงินจำนวนมากแต่ว่าการเปิดศูนย์นำร่องในสี่จังหวัดนะครับก็คือที่สระแก้วจันทบุรีตราดและสุรินทร์นั้นจะทำให้แรงงานที่ต้องการเข้ามาทำงานในประเทศไทยนั้นประหยัดค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากนะครับแล้วก็หากนาการดำเนินการครั้งนี้ประสบผลสำเร็จนะครับหลังจากนี้ในระยะที่สองก็จะมีการแก้ปัญหาในระยะยาวอีกครั้งหนึ่งซึ่งเมื่อช่วงเช้าผมได้มีการพูดคุยกับแรงงานกัมพูชาคนหนึ่งนะครับที่ต้องการเดินทางกลับเข้ามาทำงานที่สระแก้วอีกครั้งหนึ่งเพราะก่อนหน้านี้เขาก็เป็นหนึ่งในจำนวนหลายๆคนนะครับที่ทยอยออกไป โดยแรงงานต่างชาติกัมพูชานะครับก็คือนายมกราเย็นนะครับบอกกับเราว่าดีใจนะครับที่ทางคสชนั้น ดำเนินการนโยบาย ในเรื่องของการจัดระเบียบแรงงานต่างด้าวให้ถูกกฎหมายนะครับและก็คาดว่าหลังจากนี้นะครับแรงงานที่เคยผิดกฎหมายและเดินทางเข้ามาในประเทศไทยก็น่าจะดำเนินการตามที่ทางรัฐบาลและก็คสชนั้นประกาศไว้เช่นเดียวกับตนเองครับลองไปฟังเสียงแรงงานต่างชาติดูครับ
ก็ดีกว่าไปแบบผิดกฎหมาย ถ้าผิดกฎหมายเราไปก็ ไม่มีเจ้าหน้าที่ดูแลเราหรอก นายจ้างทำอะไรเราก็ได้ ไม่เบิกตังค์ให้ก็มี ก็ผมได้ยินข่าวมาก็ก็มีมีมาหลายคน อยากให้เขาช่วยเรื่องอะไร ก็ แบบให้ช่วยเรื่องแบบนี้ก็ดีใจแล้ว ก็ไม่มีอะไรอีกแล้ว ก็ยังดีกว่าแบบเราไปลบใบ ให้ เอ่อที่ เขาค้นไปอย่างนี้ไปแบบอะไรเขา ครับ
เริ่มต้นของการที่จะนำไปสู่การจัดระเบียบ แรงงานต่างด้าวนะครับก็เราก็เปิดโอกาสให้ พี่น้องแรงงานชาวกัมพูชาที่ได้กลับไป กลับเข้ามาแล้วเราก็จะมีขั้นตอนอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อนำไปสู่การจดทะเบียน ให้ถูกต้องนะครับและต่อไปก็จะมีระเบียบมีขั้นตอนอะไรต่างๆที่ที่ที่มันเป็นมาตรฐานต่อไปนะครับ
ส่วนภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้นะครับก็คือศูนย์คัดกรองในเบื้องต้นนะครับจุดนี้จะให้บริการสำหรับแรงงานต่างชาติชาวกัมพูชาที่ถือ border pass นะครับโดยจุดนี้ แรงงานต่างชาติทั้งหมดก็จะต้องเตรียมเอกสารมาใช้เวลาในการตรวจสอบตรงนี้อยู่ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วินาทีต่อคนนะครับหลังจากนั้นแรงงานต่างชาติที่ผ่านกระบวนการตรงนี้แล้วก็จะต้องไปที่ศูนย์บริการ One Stop Service ซึ่งห่างจากจุดที่เรายืนรายงานอยู่ขณะนี้ประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับหลังจากนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระทรวงแรงงานกระทรวงสาธารณสุขสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรอรับตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งตามกระบวนการในการที่จะนำแรงงานต่างชาติเข้าไปดำเนินการอย่างถูกกฎหมายครับคุณกรองแก้วคุณสุชาธิครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณเสกสมคะ